สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ไม่จ้ามามากินข้าวแลงนำยายจ้า อ่อมหอยจ้าอ่อมหอยอ่อมหอยจุ๊บอ่อมที่รักนะคะตำซั่วขนมจีนจ้าไก่ต้มโค้กฝีมือลูกสาวจ้า มาเด้อมาเด้อ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้าหนึ่งกระติบนะคะ นี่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  ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ แคบหมูด้วยจ้ามามามา มาเสียบๆนำกันเด้อ อืม
อืม
ตัวแม่งเนาะ หลายละ
หลายแล้วกับเขาหลายแล้ว
อืม มาเด้อค่ะเด้อหอยจุ๊บหอยจุ๊บ อยู่สองคนกินสองคนจ้า อ่อมหอยจุ๊บนะคะ มื้อนี้ฝีมือลูกสาวเด้อค่ะเด้อทำกับข้าว มีแต่แนวแซ่บๆจ้ะแกงหอยก็แซ่บ
อันเนี้ยยิ่งอร่อย
พริกยิ่งอร่อยต้มไก่ต้มโคกอืม
เนี่ย ต้มใส่โคกอร่อย
ไก่ต้มโคก
มากินบ้างไหมมันไม่เผ็ดเลย
อ่า ลูกสาวบอกแม่กินบักพริกหวานบ่เผ็ดว่าซั่น แม่นบ่สิบ่เขาเจ้าสิบ่ได้เซาปลูกพริกขายบ่บัด
กัดมานึงเลยก็ได้นะ
อืม อืม
แม่นบ่
เผ็ดอยู่เผ็ดนิดๆเหมือนพริกทอดจ้ะ
อืม
บ้านยายก็สิเห็นบักยุ่มมันย่างไงเด้อ เพราะว่าบ้านยายเป็นร้านค้าจ้ะร้านขายของชำ มันก็จะหอยนั่นหอยนี่ เพิ่นจากพึ่งกันมดกันแมงเนาะค่ะเนาะ เป็นร้านขายของชำเป็นร้านขายอาหารตามสั่งค่ะ ไปมาหายายติ๋วนี่มีแนวกินตลอดเวลานะคะ แคบหมูกรอบๆจ้ะ
อืม ครับ
ดังก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่บ่ดังเพิ่นก็ซื้อไมค์มาใส่อยู่ ตำซั่วทะเลเด้อค่ะเด้อกุ้งตัวใหญ่ๆ <laughs> ปลาหมึกน้ำจะว่าเห็นยายติ๋วจำยายติ๋วกินปลาหมึกสดบ่ได้ กินได้แต่ปลาหมึกแห้งโอ้ยอยากเป็นโรคอีหยัง <laughs> สุดยอดของอ่อมหอยจ้ะ ก็สิเอียงสิยายติ๋วบัดเทื่อยายติ๋วแห่นปีกไก่เด้อจ้ะ <laughs> อืม แล้วคนบ่มีแขวเนาะมันแห่นก็บ่งามปานใดก็บ่อยากให้พี่น้องเห็นจ้า ให้เห็นกับข้าวนี่ล่ะเธออยากนำเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาเด้อ ซั่วทะเลใส่ขนมจีน
อืม
เอาวางมุมนั่นก็เร็ว ถุงใส่เปลือกหอยจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง กระเทียมจ้ะ อืมกระเทียมแซ่บกว่าพริกอีหลี
แบบอืม
อีกแกปั่นก่อนเด้อค่ะเด้อ
มันซึมเข้าไปนะ
หม้อต้มยายติ๋วก็อ่างในช็อตเด้อค่ะ อืม
มึง แม่เอียงเนาะแม่บ่เอาออกตรงๆถ้าแม่ดึงออกตรงๆมันก็ได้นะ
อืมเอาถุงรถ อืม เห็นหน้าพ่อมีแมป อ่ะ อีกปั้นหนึ่งอีกปั้นหนึ่ง แซ่บจะแซ่บ หอยจุบนี่แห้งแซ่บ โอ้ยมื้อนี้เมืองคลิปยาแม็ก ตรงป่าซิ่ว อยากกินมกว่าซั่น แม่ติ๋วอยากกินมกปิ้ง มกปลาซิว โตปลาซิวนะโอ้ยแต่สะอ่อน เพิ่นสูบน้ำเขาหน้ามันฟงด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 งเขาอะ
อืม อืมหอมบาน หัวหอมใหญ่
หอมใหญ่พาสีใส่
อืมแซ่บดีจัง เนี่ย มันโหดเหมือน
อืม
แซ่บ มันขนาดเสียลองเอาหอมแขกหัวหน่อยปอกแล้วต้มลงทั้งหัว
รุ่นหัวหน่อยนะ
อืม
แซ่บนะจ้ะ ยายติ๋วคำสุดท้ายแล้วจะพาพี่น้อง พาพี่น้องอิ่ม ยายติ๋วกินข้าวบ่ค่อยได้หลาย เดี๋ยวนี้ก็จะพากิน พาเห็นเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กระจอกกระแจกพอได้มีลง พอได้คุยนำหมู่จ้ะ แต่ว่าก็แซ่บเด้อจ้ะกินข้าวแซ่บแต่ว่ามันอิ่มจ้ะ จะกินยายติ๋วกินหลายหลาย แต่ก็สองงวยอยู่แต่หมอห้ามห้ามบ่ให้กินข้าวเหนียว ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เขามากินน้ำยายติ๋วจ้า น่ากินมั้คะ ไก่ต้มโค้ก ตำซั่วทะเลอ่อมหลอยจ้า บ๊ายบาย เลิฟๆทุกคนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ